สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง Armmaxvelx สาม นะครับผมวันนี้ผมก็กำลังจะขึ้น D หนึ่ง กันนะตานี้คือถ้าเล่นชนะก็ขึ้น D หนึ่ง นะครับผม <coughs> จะเป็นยังไงนะอันนี้ผมก็อัดสดๆเรียวๆเลยนะอัดตาเดียวเลย คือถ้าแพ้ก็แพ้อะแพ้ก็มีอีกสามตาแก้แก้มือได้ แต่ถ้าชนะก็ขึ้น D หนึ่ง เลย โอ้ยจังหวะขึ้น D หนึ่ง แม่งกว่าจะมาถึงขนาดนี้ได้โคตรยากลำบาก บอกเลย เอาวะมาวะขอขอตาเดียวขึ้นแล้ว ขอดูตัวฝั่งเขาก่อนนะ คามาวิงก้าวินิซิอุสเป้หัว โอ้โห ตัวเขาแน่นจัดเลยวะ เป็นไรผมมีลุมตัวเดียวก็เหลือเฟือ ไหวอยู่ไหวอยู่ เฮียตัวเดียวขึ้นดีหนึ่ง ทำได้ไหมเนี่ยอังกฤษเจอฝรั่งเศสไอ้สัตว์
Hello, everybody, and welcome to today's match. France against England.
มา เปิดเกมมากูว่าสูตรติดสวย สวย เฮ้ยเฮ้ยสวย โอ้โหติดว่ะไม่เป็นไร เปิดแม่งเลย ลุม โอ้โหเฮียโดนเคลียร์ไปก่อน สวย เป้ เฮ้ย โรเบิร์ตสันเปิดแม่งโอ้โหได้ได้ทุ่มได้ทุ่มสวย สัตว์ ไม่ใครดีวะ กูทุ่มไกลเลยดีไหมเนี่ย ขยับหน่อยสวย เอเดโด โหไอสัตว์อื้อหือล้ำไอ้เหี้ย ลืมดู ไม่เงยไม่น่าส่งเลย เฮ้ยส่งให้โกเลยเหรอ นี่คาดไม่ถึงนะนี่ โหยเหี้ยเขาส่งน่ากลัวจัดเลยวะ ไป อื้อหือกูขอตาหนึ่งตาดึงไอ้สัตว์แค่ตาเดียวป่าแม่งเลย โอ้โหไอ้สัตว์วะดิเหี้ย เหลือจะเชื่อลุมปั่นนอกกองไอ้สัตว์ มาแล้วลูกแรกโอ้โหไม่ไม่คิดว่ามันจะปั่นเข้าด้วย ที่ของแท้จัด ลุงกูของแท้จัดเลยวะ อื้อหือติดดีเหี้ย เสียขวัญเสียขวัญกูบอกเลยส่งติดอย่างเงี้ย กูก็ส่งติด เอาวะกูไม่ให้เปิดไง โอ้โห โอ้โหไอ้สัส เซฟได้ไง สวยมันเตอร์สติกเก้นไง เฮ้ย ไอสัตว์ไปต่อดีรอเหี้ยอะไรอ่ะ โอ้โหมึงไม่ส่งให้ลุมวะ ที่ผมเงียบๆนี่เพ่งสมาธิอยู่ สวย เออตอกหลังปุ๊บ ปั๊บติดอีห่าลากเออติดเหมือนกัน เออ ติดติด มาดิ ติดในติดวะ ทุ่มไก่ เฮ้ย ชิบหายละโอ้โหโล่ง โอ้ยเหี้ยเกือบ กูเคลียร์ก่อนเลย อือหือ สัตว์เกือบนะมึง อือหือวินิซิอุส double touch เลยมึงอ่ะกูเบียดแม่งเลยเหี้ย มาดิสัตว์มันจะ double touch เหรอวะ เฮ้ยเปิดผิดตัว เขาได้นี่โอ้โหโอ้โหได้ด้วย ชิบหายกูโง่ไหม เฮ้ย กูเคลียร์ก่อนเลยสัตว์ แม่งต่อบอลกันชิบฉับจัดเลยวะโอ้โห เฮ้ย โอ้โห พระเจ้าพระเจ้า กันเปิดโมงกันยากอยู่ อย่าลุกไม้เยอะ สวยเปิดเลย เออไปเลย โอ้โหยังได้ หาลากอะ เออตัวสติ๊กเกอร์นี้เหี้ยโคตรแบกตานี้ แบกไปก่อนนะลูก สวย เอ้าเฮียแม่งได้บอล
There will be one minute added time.
อือหือ โอ้โหเตอร์สเตเกน พระเจ้า โคตรแบกตานี้ เตอร์สเตเกนแผงฤทธิ์ กูไม่ไหวละอุดแม่งเลยเฮีย
Please take this opportunity to pay a visit to our official store where memorabilia from today's match are now available.
แผนที่เตรียมมาได้ใช้ แล้วแผนอุด ไปเลยมูลเลอร์ super sub ปีกขวาเอ้ยไม่ใช่แบ็คขวา อุดละ อุดหมดไม่สนลูกใคร อุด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  อยู่ไหนวะนี่ เฮียโคตรพ่อโคตรแม่อุดอะตอนเนี้ยมา สัตว์ โอ้ยจบสี่ว่าทีกูขึ้นแล้ว <laughs> ขอร้อง
Substitution for France.
อย่าเกิดปัญหาอะไรเลย
Number thirty, Messi. Number sixty-six,
กูอุดละ
Alexander Arnold.
เอาบาเอาให้อยู่เอาบาเอาให้อยู่สวย
Number twenty,
ตักได้ เออสัตว์
Bernardo Silva.
อย่าให้มันได้
Number eight,
เออเฮีย
Bruno Fernandes.
ควง เขี่ยแม่งเลย
Coming on the field,
คิดอะไรไม่ออกบอกเขี่ยไว้ก่อน
number twenty-five,
เฮ้ยสวย
Thomas Muller. Number nine,
เออเป้
Joshua Kimmich.
ขออีกลูกโอ้โห
Number eighteen, Ibrahima Konate.
ยากเหมือนกัน
Number six,
สวย
Casemiro. Number thirteen, substitution.
เฮ้ยโอ้โหตรงมือว่ะ ขออีกลูกนี่คือฝังเลยนะ เป้ไอสัตว์เป้โฮมก็ไม่อยู่หรอกตอนนี้ อย่าประมาทพอ ปิด เออปิดวินนี้ปิดไม่อยู่ เกือบบันไล อือหือชิบหาย อุดอืมมันยังมีหน้ามาเล่นท่าอีก
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
โอ้ โห เสียวทุกช็อต มาได้บอลนะไอสัตว์ ได้บอลปะ ลุมสวย ลุมมีกู้ โอ้โห แม่งประกบสองไอสัตว์แซนด์วิชเลย มาเติมหมด กูประกบไม่อยู่จอร์ดี้เอาบา เฮ้ยโอ้โหสวยเคลียร์แม่ง เออไปมูลเลอร์กระโดดป้อง เคลียร์ไม่ได้ โอ้โหชิบหายละ โอ้โหหลุดโอ้โหเกือบ เปิดมาได้กูว่าโหม่งเข้าร้อยด้วย เมื่อกี้นิ้วโหม่งร้อยนะไอสัตว์บอกเลยแม่งเปิดเข้ามาได้ อือหือแม่งเปิดไม่เคยจะได้ทีมตัวเอง สวย เอ้าเฮียฟาว มาวะ กูว่าเขาต้องปรับแท็กติกใหม่อะ เราเปลี่ยนครบแล้วอุดห้า โอ้โหเขาปรับหน้าด็อกบาร์ไอสัตว์แม่งเตรียมเปิดโมงเฮีย แม่งเตรียมเปิดโมงกระดาษเท่เลยวะถ้ากูกันริมเส้นไม่อยู่นี่น่าจะเรียบอะ ดอกบาดอกบาเขาว่าดอกบามา กลัวกูกลัว กูก็กลัวนี่ กลัวว่ะ เขาดอกบามา กลัวไอ้เหี้ยกลัว กลัวดอกบาไอ้สัตว์
Substitution in progress.
ขออย่าได้เปิดเลยชาตินี้ ต้องการริมเส้น คิดอะไรไม่ออกบอกการริมเส้นนะตอนเนี้ยกูการริมเส้นอย่างเดียว เฮ้ย เอ้ยสวย เกือบเหมือนกันการริมเส้นอย่างเดียวไม่ได้ไอ้นี่มันร้ายเฮ้ย โอ้ ไอ้เหี้ยแม่ง super save สี่รอบแล้วมั้งเตอร์สเตเกน แม่งพระเจ้าโปรดคุ้มครองเตอร์สเตเกนลูกรัก เขาเปลี่ยนฮาแลนด์มา โอ้โหเฮียตอนแรกดอกบาตอนนี้ฮาแลนด์ละ โอ้เตอร์สเตเกนไอ้สัตว์ โอ้โหแม่งเซฟได้ยังไงวะ ขอร้องขอร้องอีกไม่นานกูขอก่อน ขอการให้สุดชีวิตก่อนตอนเนี้ย กูเคลียร์ดิเฮียรออะไรอะ เฮ้ย หลุดอวาเลส โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งติดสัตว์ โอ้ โอ้ เฉียดตายห้าล้านรอบได้ เชี่ยแม่งบุกสองขีดไอ้สัตว์ ยาโอ้โหไอ้เหี้ยตุง โอ้โหไอ้เหี้ยมาตุงช็อตนี้ไอ้สัตว์เอ้ยกูเกมรับตั้งนาน ชิบหาย สวยลุมเฮ้ย ลุมพินีลุมพินีลุมพินีไอ้สัตว์ลุมพินี โอ้พระเจ้าโอ้ ลุมพินี โอ้โหสวนช็อตเดียวเรียบเลยครับลุมพินี ฝั่งนู้นมีล้อมากูบอกเลย กันดีๆ ไอสัตว์ได้โอกาสรอบสองขึ้นดีหนึ่ง ดูดิเกอร์ อือไอ้เหี้ยกูทำอะไรไม่ได้ว่ะ กูกลัวจัดเลย สองนาทีกูขอได้ไหม กูขอได้ไหมสองนาที ขอได้ไหมสองนาที อุ๊ย เคลียร์ดิไอ้เหี้ยเคลียร์ไอ้สัตว์
There will be five minutes added time.
โหทด ห้ายึดแม่ ทดห้า นานอยู่นานอยู่ ขอได้บอลจังหวะสุดท้าย โอ้โห ไอ้สัตว์นาทีท้ายเอ้ยมันได้มง มันได้มุม มันได้มุมนาทีท้ายโอ้ โอ้ เออไอ้เหี้ยมาดิ โอ้โหกูดูว่าจะเข้า ไอ้สัตว์ ขึ้นดีหนึ่งไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งยากเย็น เออเออนั่นแหละเออ โอ้พระเจ้า
And a quick reminder today that parking in the area around the stadium is strictly forbidden.
โอ้โห โอ้โห เละเป็นขี้คงว่าสาม เจ็ดเปอร์เซ็นต์
Please use parking provided by the club or any other paid parking facilities in the area.
น่ะ ยิง โอกาสยิงสามครั้ง เข้ากรอบสาม โอ้โหเตอร์สติกเก้นโคตรเบรกอะตาเนี้ย พระเจ้า super save โอ้โหหกคะแนน เต็มกลืนกับหกคะแนน โอ้โหสุดสุดจะทนตานี้ เตอร์สเตเก้นแบกหลังหักไอ้เหี้ยไม่เซฟเป็นสิบลูกอะ ขึ้นดีหนึ่ง โอ้เกือบจะไปขึ้นลุมพินีช่วยกูไว้ รออะไรอ่ะกดไปเลยดีครับ โอ้ขึ้นดีหนึ่งโอ้พระเจ้า ขึ้นสักที โอเคครับขึ้นแล้ว ก็ขอจบแต่คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมทุกๆคนไปก่อนนะครับ ไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ